สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาวสาขาสองนะคะ ร้านนี้นะคะ บางคนก็เรียกก๋วยเตี๋ยวชามเติบนะคะ เป็นชื่อเดียวกับร้านโจ๊กหม้อเติบนะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงถนนสามชัยหาดใหญ่สงขลานะคะ ส่วนการเดินทางก็ไม่ยากเลยนะคะ โห ป้ายหน้าร้านนี่ใหญ่ทีเดียวเลย ร้านนี้นะคะเขาจะแบ่งเป็นสองโซน โซนด้านในและก็โซนด้านนอกนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยสำหรับเมนูหมูต้มยำนะคะ ก็จะมีตามนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเซตทะเลเดือด ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเซตเซาหมู ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟลุยสวน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูย่าง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูกรอบ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูแดง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาว และก็มีเล้งแซ่บด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะเขาจะขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำโดยเฉพาะเลยนะคะ ใครที่ชอบรสจัดจ้านรสแซ่บๆนัวๆนะบอกเลยต้องร้านนี้บอกเลยน้ำเข้มข้นมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างในว่าเมนูที่เราลองกินวันนี้รสชาติเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ใหญ่สมคำล่ำลือหรือเปล่า ลูกค้าสามารถเลือกทานด้านนอกหรือว่าโซนด้านในก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่าวันนี้เราลองสั่งมาสองเมนูก่อนว่ามันจะใหญ่เหมือนในภาพหรือเปล่า นี่นะคะ ของจริงคือชามใหญ่มากนะคะ ในวิดีโออาจจะไม่ชัด อันนี้คือเครื่องเขาแน่นมาก แน่นมากจริงๆ แล้วน้ำเขาก็เข้มข้นมากเลยทีเดียวนะ วันนี้เราลองสองเมนูก่อน อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาวนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูกรอบนะคะ ร้านนี้เป็นร้านเดียวกับโจ๊กหม้อเติบนะคะ อยู่ตรงถนนสามชัยติดกับ เค แอนด์ เค อยู่ที่หาดใหญ่สงขลานะคะ ร้านเปิด แปดโมงถึง สามทุ่มนะคะ บอกเลยยกนิ้วให้ ชามใหญ่ชามโตต้องมาที่นี่ที่เดียวเลย รับรองว่าอิ่มจุกแน่นอนค่ะ